<laughs> จงอางแล้วมาแต่ไสบุญสวัสดีจ้าจงอาง
ค่ะสวัสดีครับพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรชลาประตายกลางแกนจงอ่างข้างสอดแจงช่องนี่แหละค่ะคุณแม่ตึ๋มชาแนลคือเก่านี่แหละค่ะ
ไม่รู้เนาะ แม่ไม่รู้ว่าปิดร้านทำนี้เนาะ
แม่ไปเบิ่งอยู่
มาแต่ตลาดบนสุดไปตลาดได้กี่
ก๋วยเตี๋ยวเอาคุณไม่ขายหลายวัน
บุญนั่นเด้
จงอางแม่ไปเบิ่งอยู่เฮียนแม่แต่แม่แต่สายใส่หนังจอน้อยๆเนาะจงอางห่มผ้าเป็นคัดเลียดทหารเนาะแม่หัวว่าซั่นเนาะ
ห้องพาเลี้ยงอ่ะ
จ้า
มันขึ้นกับพาเลี้ยงอีกเด้นี่
เด้ เมื่อคืนบ่ได้ไปเบิ่งยายแต่แล้วสายว่าบ่มื้อคืน
ตายแล้วเนาะนี่ตะข่อยกับยายว่อนสามคนกับยายติ๋มเนาะ
เด้ ยายแต่เรามาซื้อของพุ่นน่ะจ้า
กำนันแพ้แล้วไปอันเลิก
อัน
อันนี้มากับจงอางดอกนี่ผู้
สาก
นั่นแท้คือว่า
ใดผู้นี่ซื้อลาวจ้า
กิน
ไปตีดำหลายมือแล้ว
ชื่อซื้อลาวบ่ได้
ชื่อน้องแฟร์ค่ะ
จะไป
ค่ะ
ยังก็ลูก
จ้า
โอ้
อันนั้นก็
ย
นะ
ลูกค้า
สิ 30 แล้วเนาะค่ะ
ย่าเราอยู่บ้านขอ
นี่ยังก็จม
ว่าคัดจังได
ค่ำนั่นแล้วเรามาซื้อของประจำ
จม กำนันแพ้ไปยังก่อน
แล้วไปตีดำแล้วว่าโอ้ยกูเสียกูเสียเออ
ยีรามี เฮ้ยไปให้โลกมันขึ้นข้าวเดียวนึงว่าพันหาได้แม่ว่าซั่น
อันละ ตี โอ้ยแสดงว่าเพิ่นได้กำไรตัวนี้
ไปเฮียนเจ้าอยู่บ่แต่
เสีย เขาไปกินเขารอบ
กับ
มาหาเนื้อกินพี่น้องเอ้ยไปสิได้อีหยังกินเนาะ
เอาหยังล่ะจงอางเจ้าก็เรียกเอาทำไม
บ่มีแนวกินแหม
แต่เอาเฮ็ดเจ้าจะจักทงอัน
สิได้หยังเหนียวนะกิน
แม่แต่เรามาซื้อหยังเฮ็ดมาซื้อหน่อยแท้
มาสิซื้อเฮ็ดไปหนึ่งแหม
ซื้อไปเหียดหน่อไม้แกงหน่อยๆ
อันนี้มันสิหนึ่งแซ่บอยู่บ่นี่เหรอ
บ่จะไปนึ่งมันยุบ
หยาบเจ้าลูก
กะจังว่านั่น
มันยุบจะไปนึ่งมันสิบ่แซ่บเอาข่านั่น
เห็ดเพียง นี่เด็กหนึ่งใช้พัก
เฮ็ดเฟี้ยงก็บ่มีบ่
ไปนึ่งจงอาง
บ่
เอาข่าไปนึ่งซะ
เฮ็ด
แม่พอดี
ล่ะ
เฟี้ยงก็บ่มีบ่
60 เด้อ แม่เติม
โอ้ว่าจะกินแต่ผักเนาะอยากเฮ็ดเนาะ
ฮะ
อยากกันหนึ่งนวดมันนอนนี่ดอก
<laughs>
ลูกก็บ่ซื้อมา
มันบ่มีมีแต่เฮ็ดนี่คือกันล่ะอยู่บ้าน
เข้าอยู่ดิย่า เข้าไปหน่อยหนึงอยู่
บ่มีก็ยังว่ากันมีซื้อแล้วบ่ได้มาฮอดที่
เอาจังไดคือสิอึดเฮ็ดแต่จงอางอยู่พุ่น
บ่มีมีแต่เฮ็ดอันนี้อยู่ตลาดนัดก็ได้
โอ้เจ้าสิไปนึ่งใด
แต่ว่าหากอยากหนึ่งเฮ็ดกับอันแก้วกับปีซั่นดี
มันสิยุบพุ่นแหล้ว โอ้
ความหมายหั่น
เอาเห็ดอันนั้นซะไปนึ่ง
คัน ได้หัวผักมาน่ะ
ละเอาเห็ดอันนั้นซะไปนึ่งขาใหญ่ๆนั่นสิไข่ก็เห็ดอัน
เฮ็ดหยัง
ขอนขาวเออใหญ่ๆนั่นเออไปนึ่งยำๆปุดๆดิ
เนี่ย
เจ้าสิแซ่บบ่ล่ะ
มันสิแซ่บอยู่บ่เห็นลม
เอาเรามาไปนี่
เห็นลมหลวงนี่บ่
ตรงกลาง
เนี่ย หาแม่
กำนันเรามาไป
ผู้ใด
กำนันแม่มาไป
บ่
ไปชมปุ๋ยวันน่ะ
แม่นเขากับปลุกกันอยู่แต่มื้อเช้านี่หนูได้ยินเสียงเขาอยู่เขาบ่ทันมา
แต่เจ้าสิหงายผ้าเขามื้อใดก็
เออวันอังคารเดี๋ยวก็ได้บอกพี่ไม่ดอกมื้อน่ะ
อย่าอันนั้นเด้ออย่าไปแจกเขาพร้อมเด้อ
ไปบ่ได้แก่
เออแม่ใหญ่เพี้ยนป่วยอยู่อย่าพาไปแจก บ่แม่นสิอันนั้นเลาดอกแต่ว่าก็อย่าฟ้าวไปแจก <laughs> ให้เลาอยู่ดีมีแรงนั่นล่ะละเท่าใดนั่น40
จักบาทนี่แม่นี่ เนี่ย
อืม
อันนี้เด้
25
อันนี้มันหนึ่งแซ่บอยู่บ่นี่
เอาจงอางบ่เอาก็บ่เอาตั่ว
บ่เคยกินเจ้าอันนั้นเนาะ
อืมนั่นเอาหัวข่ามาให้เลาแหน่ล่ะแม่สิให้เลาเป็นนึ่งใส่อันแต่หัวข่าอ่อนนั่นน่ะ
อยากแม่เป็นจังอยากหนึ่งเฮ็ดกระดอกกระเดี่ยแหม่
เออนั่นล่ะ เอาซุมเพิ่นไปเก็บไว้บ่มีติจงอาง
บ่มี
คือบ่ซื้อนำเขาป๊อกกี้มันเขาบ่ได้เอาจงไว้บ่
บ่เขาขายหมดแล้ว
เอา เอาไปใส่บักถั่ว
มื้อนี้เขาบ่ไปแหมมันจั่งใดก็บ่จัก
แต่เลิศเลาเอามาแต่นาไปนึ่งใส่กัน
ได้แดนหัวอันพักดอกมาหัวหนึ่งกับอันนั้น
เจ้าสิไปนึ่งใส่หยังเห็ด
กับหมากง้อเหี่ยว
มีปลานึ่งใส่บ่
กับหมากบวบ
ว้าย มาแล้วพุ้น <laughs> มาพ้อกันพอดีจงอางเฮา
บ่แล้วข่อยสั่งลาว
สั่งลาวเฮ็ดหยัง
ตั๋วหนูไปเก็บเห็ดสองมื้อแล้ว
เอา ลาวไปอยู่นี่มื้อนี้ ลาวบ่ได้
ไปกะซ่าง มื้อนี้หนูก็ไปแล้วก็บ่ได้
ลาวบ่ได้จักดอกมื้อนี้
สมน้ำผึ้งเอานะ สมน้ำผึ้ง
แม่ลาวเว้าพื้นเจ้า
เสียคุ้มงาม